สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้ที่อังกฤษนะคะ อย่างที่เห็นหิมะขาวโพลนเต็มไปหมดเลยค่ะ แอลอยู่อังกฤษมาก็หลายปีแล้วนะคะ เห็นหิมะตกทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีค่ะ นี่ก็เป็นหิมะแรกของปี และก็ตกค่อนข้างเยอะเลยนะคะเราฝรั่งน้อยก็อยากออกมาเล่นหิมะกัน หนาวเย็นขนาดไหนก็ไม่หวั่นเลยค่ะ
Cold.
อ่ะ อ่ะ มาดูความหนาของหิมะกันค่ะทุกคน ถือว่าหนามากเลยนะคะ เกือบหนึ่งไม้บรรทัดเลยค่ะ และปัญหาของสามีก็คือจะเอารถออกยังไง เพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน และถ้าหิมะยังตกแบบนี้ เอารถออกไม่ได้แน่นอนเลยค่ะ แล้วมาเราชมคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะทำอย่างไรกัน แต่ตอนนี้อยากบอกว่าหนาวและเย็นมากค่ะ โอ้โหหิมะหนามากค่ะลูก โอ้ เอ้ย เอ้ย <laughs>